สวัสดีนะคะ นักเรียนป .5 นะคะ วันนี้เนี่ยคุณครูนะคะจะมาอธิบาย การทำใบงานตัวนี้นะคะ ใบงานที่นักเรียนได้รับไปเมื่อวันจันทร์นะคะ เป็นใบงานเรื่องคำวิเศษณ์นะคะ จริงๆคำวิเศษณ์เนี่ยเป็นชนิดของคำที่เราเคยเรียนกันมาแล้วนะคะ ตั้งแต่ป .4 แล้วนักเรียนอาจจะลืมไปแล้วนะคะ เดี๋ยว วันนี้ครูมาทบทวนให้นะคะ แล้วก็นักเรียนจะได้ทำใบงานได้ด้วย แล้วเดี๋ยวครูจะแปะลิงก์ คลิปนะคะที่เป็นเนื้อหาของ คำวิเศษณ์นะคะ ให้นักเรียนดูประกอบกับการทำใบงานด้วยนะคะ อีกทีหนึ่งนะ นักเรียนดูนะคะคำวิเศษณ์ดูในใบงานของตัวเองนะคะ ใบงานตัวนี้เนี่ยคุณครูบอกว่านักเรียนอ่านคำชี้แจงนะคะคำชี้แจงให้นักเรียนยกตัวอย่างคำวิเศษณ์แต่ละชนิดอย่างละ 5 คำนะคะแล้วครูก็มีชนิดของคำวิเศษณ์ต่างๆเนี่ยมาให้แล้วนะคะ นักเรียนก็หาว่าคำวิเศษณ์แต่ละชนิดเนี่ยมีคำว่าอะไรบ้างนะคะ หามาอย่างน้อย 5 คำอาจจะไม่ถึง 5 คำก็ได้นะคะ ในบางอย่างที่นักเรียนหาไม่ได้แล้วจริงๆนะคะ ครูก็ไม่ได้ซีเรียสตรงนี้นะคะ ทีนี้คำวิเศษณ์คืออะไรนะคะคำวิเศษณ์ก็คือคำที่เรา นำมาขยายนะคะ หน้าที่ของคำวิเศษณ์ก็คือนำมาขยาย คำนามคำสรรพนาม แล้วก็คำกริยา ให้มันมีความหมายเจาะจงเฉพาะมากยิ่งขึ้นนะคะ นักเรียนมาดูนะคะในใบงานนะ ข้อที่1เนี่ยนักเรียนตัดออกก็ได้นะคะ อันนี้ ครูน่าจะพิมพ์เกินหรือว่ายังไงไม่แน่ใจนะคะ อันนี้ชนิด เอาออกนะคะ ชนิดข้อนี้เนี่ยไม่ต้องตอบนะคะ เรามาเริ่มตอบขนาดเลยนะคะ คำวิเศษณ์ที่เป็นขนาดเนี่ยนักเรียนก็คิดดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เล็กใหญ่ มโหฬาร นิดนึง นิดน้อยอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยอย่างเงี้ยเป็นขนาดนะคะ สีก็คือมีสีอะไรบ้างนักเรียนก็บอกมาเลยนะคะ สีอย่างเช่นขาวดำเหลืองแดงอะไรพวกนี้เนี่ย นะคะ ครูจะยกตัวอย่างนิดนึงนะคะวิธีการนำมาใช้หน้าที่ของมันเนี่ยอย่างเช่นครูบอกว่าคำว่าสีเนี่ยเราเติมสีแดงสีเหลืองสีขาวอะไรก็ว่าไป ในประโยคอย่างเช่นว่าคุณครูซื้อกระเป๋าใบสีดำใช่ไหมคะ คำว่าสีดำเนี่ยมันจะไปขยายคำนาม ที่เป็นคำว่ากระเป๋าให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าคุณครูซื้อกระเป๋าเนี่ยกระเป๋าใบไหนใบสีดำนะคะเป็นการขยายให้เรารู้ว่ากระเป๋าเป็นใบไหน ลักษณะมันเป็นยังไงแค่นั้นเองนะคะ ต่อไปสันฐานค่ะสันฐานคืออะไรคะ คำว่าสันฐานนักเรียนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจคำว่าสันฐานนะสันฐานก็คือรูปทรงนะคะรูปร่างรูปทรงต่างๆนะคะสันฐานก็อย่างเช่น วงกลมวงรี นะ อ้วนผอม พวกนี้ได้หมดนะคะอ้วนผอม สูง ต่ำเตี้ยเนี่ยเป็นสันฐานได้หมดเลยนะคะสันฐานก็คือรูปร่างลักษณะนะคะนักเรียนเขียนมานะ เสียง เสียงนี่ก็อย่างเช่น เสียงไพเราะเสียงแหบ เสียงเป็นยังไงอีก เสียงกังวาน นะยกตัวอย่างนะคะนักเรียนก็ไปหามานะเสียงเป็นยังไงบ้างนะคะ กลิ่นค่ะลองนึกถึงกลิ่นเรามีกลิ่นแบบไหนบ้างกลิ่นหอมกลิ่นเหม็นกลิ่นสาบ บลาบลาบลานะคะครูจะแค่ยกตัวอย่างนิดๆหน่อยๆนะเราไปหาดูนะคะ สัมผัส สัมผัสก็คือการที่เราไปจับเนี่ยแล้วรู้สึกว่าสิ่งนั้นมัน มีสัมผัสเป็นยังไงนะคะอย่างเช่น ผิวเรียบผิวขรุขระ นุ่ม แข็ง พวกนี้เนี่ยเป็นสัมผัสนะคะรสล่ะรสชาติ หวานขม เค็มเปรี้ยวเนี่ยพวกนี้นะคะเป็นคำวิเศษทั้งนั้นนะคะ คำวิเศษที่บอกรสชาตินักเรียนก็เขียนมาว่ามีอะไรบ้างนะคะ อาการ อาการเป็นยังไงอาการมีอะไรบ้างอาการ นักเรียนก็บอกมานะคะยกตัวอย่างเช่นอะไรอาการ ร้อน หนาว เย็น เจ็บ พวกนี้เนี่ยเป็นอาการนะคะ ลองยกตัวอย่างมาไม่ต้องถึง5คำก็ได้อย่างน้อยก็2คำ3คำก็ได้นะคะนักเรียนก็หามาที่สำคัญเนี่ยเขียนด้วยตัวเองนะคะอย่าให้ผู้ปกครองหรืออย่าให้พี่อะไรเขียนให้นะคะถ้าเขียนไม่เป็นให้เขาสอนนะแล้วเราก็พยายามเขียนเองนะคะ พอจะเข้าใจไหมคะถ้าคำไหนที่นักเรียนหาไม่ได้หรือยังไม่เข้าใจอีกเนี่ยให้ถามครูได้ตลอดเลยนะคะ ค่ะ ก็รีบทำนะคะอย่าไปทำเอาใกล้ๆส่งแล้วนะคะ วันนี้ก็ครูก็อธิบายไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ